สวัสดีครับวันนี้นอเพจจะมาแนะนำเป็นไกลตัดกิ่งของเรานะครับเป็นไกลตัดกิ่งของเรามีอยู่3รุ่นด้วยกันคือ3.6มเมตร5.4เมตรและ7.2เมตรนะครับนี่คือระยะที่เก็บแล้ว3.6มเมตรเก็บแล้วจะเหลือ1.2เมตรนะครับกะทัดรัด5.4เมตรเก็บแล้วจะเหลือ1.6เมตรนะครับกะขนาดกำลังดีและไซส์พิเศษของเรานะครับ7.2เมตรเมื่อเก็บแล้วจะเหลือเพียง 1.74เมตรเท่านั้นครับเรามาดูกันนะครับกันไกลของเรามีอะไรบ้างในชุดของเราจะมีไปเรื่อยนะครับมีหัวกันไกลและมีด้ามสไลด์นะครับหัวกันไกลของเรามีลอออยู่4ตัวช่วยในการผ่อนแรงในการตัดนะครับปากกันไกลของเรากว้าง1.5นิ้วหรือ3เซนครึ่งน,นะครับตัดได้กว,กว้างกว่ากันไกลรุ่นเก่าพอสมควรใบมีของเรา ทำจาก SK5 แข็งแรงทนทานเคลือบด้วยเทฟลอนกันสนิมครับเรามาดูนะครับจุดเด่นของเราคือด้ามด้ามของเราทำจากอลูมิเนียมหนาพิเศษนะครับมีระบบล็อกปดล็อกเร็วนี่นะครับเลื่อนสลไลด์ได้ทุกระยะทุกข้อครับจะเลือกสไลด์ข้อไหนก็ได้นะครับปรับระยะได้ตามใจชอบจะสูงจะต่ำได้หมดครับ ด้ามของเรามีระบบแอนตี้ทวิทนะครับเมื่อยืดแล้วหัวกันไกลไม่หมุนใส่ไปใส่มานะครับเลื่นมากครับที่ด้ามของเรามีซิลิโคนโฟมนะครับช่วยในการจับไม่ให้ลื่นแล้วก็นุ่มมือด้วยครับเชือกของเรานะครับทําจากไนลอนถัก2ชั้นนะครับมีความเหนียวแข็งแรงไม่ขาดง่ายครับถังไกลของเราถอดประกอบง่ายนะครับใช้นัดเพียง1ตัวไม่ต้องใช้เครื่องมือครับ สามารถใช้มือขันน็อตหางปลาได้เลยครับส่วนใบเล่ยของเราทำจากเหล็ก 65MN แข็งแรงไม่คดงอง่ายครับสามารถถอดประกอบได้โดยใช้มือขันไม่ต้องพึ่งเครื่องมือนะครับเรามีหน้าร้านอยู่ที่ลาดพร้าวร1 0แยก3นะครับคุณลูกค้าสนใจแวะเข้ามาเลือกชมขนาดก่อนได้นะครับว่าสนใจขนาดไหนหรือโทรเข้ามาถามรายละเอียดได้ที่095 9 5 4 3 1 08นนะครับสนใจติดต่อทักทายกันมาทางอินบ็อกซ์หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ